ครับกราบนมัสการครับปู่ครับผม
อืม
ว่าจะมาติดตามแนวทาง ซึ่งงวดที่แล้วหันปู่ก็ให้อ่าศูนย์เจ็ดอ่าบนบวกล่าง แต่ว่ามันเข้าล่างเนาะปู่เนาะ
อืม
บาดนี้มาตามต่องวดปู่จะให้ตัวใดกันอ่าให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี กันนะพี่น้องเอาตามกันครับผม งวดประจำวันที่สิบหก
เอาเลขปู่เลขคำนวณบ่ครับนี่
เลขคำนวณก็มีเลข
เลขเลขเลขนิมิตก็มีบ่ครับ
อ่า เลข เลขนิมิตก็มี อันนี้เลขนิมิตนี่อย่างคือนิมิตสูงแต่สนิทที่ อ่า
เอาปู่เขียนให้ตัวใหญ่เลยปู่บาดนี่เอามึกนี่ เอฟ ซี ค่อยเห็นชัดเจนปู่
นี่เขียนไปขนาดน้องค่ายก็ได้เขาเขามาเขียนตัวนี้จังซี่
ครับเขียนแบบเนี่ยนะปู่ ครับผม
แต่ว่าเอ้าเลขอันน้องค่ายเขาอันเนี่ย
โอ้เรียกของค่ายกับมาบ่ปู่
โอ้เลขของค่ายจังได๋ปู่
น้องค่ายเขาเอาต้นเงินมาถวายนะ
โอ้เรียกเรียกยอดเงิน
อืมอืมเงินสอง หนึ่ง ห้าศูนย์เนี่ย อันนี้เลยยอดเงิน
โอ้ยอดเงินที่เพิ่นมาถวาย
ยอดเงินยอดเงินที่ว่าถวาย
อ่า
อ่าส่วน
อันนี้
ค่อยลงน้ำกันก็ได้ปู
เขียนตาม เขียนตามนี่นะเด้เขียนตามนี่ละ
ครับผมเอาตามนั้นได้ปู
หก เจ็ด อันนี้เลขคำนวณ มันตรงกันกับตัวนี้พอดี
ครับผม
โอ้ครับ
โอ้มันตรงมันตรงกับเลขยอดประปาพอดี
อืม เด่น
เด่นห้า
ลอง
รองหก
โอ้เดือนห้าลงหก
ระวัง
ครับระวัง
สี่
โอ้ระวังซีไว้
ล่างงวดหาหาสีจังสี่แล้วก็มีงวด
โอ้ห้างแท้เขาซับกันท่านที่ปู
เอาเอาซั่นแหละงวดเด้อ
อันนี้มันมา
แต่ส่วนจะเป็นล่างส่วนมากของสินะ
มันมานำกันได้อยู่บ่ครับนี่
มาล่างล่างนี่ล่ะอยู่สแก้วกับแบบนี้ล่ะเขาเจ้าได้
ครับ
ระวังมันขามเด้อฉันขามไม่ดีนะ
ครับผมโอ้
ห้ากับสี่
อืม
หากับซีขั้น
อันนี้ เลขงั้นซื่อหรอก
ว่ามันได้เก้าบ่ปู
เลขยัน
นั่น
เลขยันเลข
<laughs>
เลขนี้
เก่า
เลขงั้นฐานของเลขตัวนี้นะเฮ็ดเป็นเลขเก้าเป็นฐานนะ
โอ้ครับ
ครับผมโอ้ทาน
การพุทธรูปก็คือจังพุทธรูปสินะ
ครับผม
ต้องเป็นฐาน
ครับผม
เลขมาขอเลขตัวนี้มันเกี่ยวกับพระจับกับ ยมทูตนะเลขตัวนี้
อืม
คือทั้งสี่นะ
ครับผม
ตั้งเตียงตั้งเตียงมันมีสามตัวนึงตั้งเตียงมันครบตั้งเตียง อันนี้ที่เลขนี่ว่าเจ็ดแปดเก้านี่นิมิตวันนี้มาต่อท้ายว่าสองสามสี่เอ้าก็ได้เขียนลงแบบนี้มันสิแม่นจังไดนี่วะใครเขียนลงมันตรงกับตัวนี้วะนี่เอ้าเขียนลงแบบนี้มันตรงกันนะ
ครับผม โอ้ ครับผม
ตามพระมันมันบอกเพิ่นสิบอกลักษณะเจ็ดแปดเก้าไปกินบ่
ครับ
อ่าหนึ่งสองสามก็ต่อยาวไปเป็นข้องมาเลยจังเฮาบัดนี้เฮามารัดแปลงเบิ่งนะมันผันมาตรงกับพี่บัดนี้
อืม ครับผม
อืมมันสิเป็นซั่นบ่ว่าซั่นศูนย์เจ็ดหนึ่ง
โอ้เลขสามตัวศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับผม
ศูนย์ แปดสาม
ครับศูนย์แปดสามโอ้ตัวเน้นวงกลมให้แล้วครับผม
สอง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าเลขสองตัวก็สองเจ็ดวงกลมให้อีกคือตัวเน้นนะพี่น้องตัวเน้น
เจ็ดแปดเขียนห่างๆกันเนี่ยเขาตัวใหญ่เนาะ
ครับผม ตัวนี้ส้นตัวเลขเรียกที่เรียกลักปปู
เนี่ย มัน อันนี้เลขนิมิตนี่นี่นะมัน
โอ้เลขนิมิต
เราเราคือมันสิเป็นคล้องไปจังซี่มาตามเขาเจ้าว่ามันมาเป็นคล้องยาวมาล่ะ
โอ้นิมิต ครับผม ครับผม อันนี้
เอาเลยมาเขียนลงสิมันมาตรงกับตัวนี้นี่
เอา โอ้เขียนลงมันได้ตรงกับตัวนั้นบ่ปู
อ่าเฮาก็เฮาดัดแปลงหาข้อมูลนะ
ครับผม
นั่นคือบอกหลายตัวแท้ว่ามันที่แรกว่าเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้ามาสิบ่วันนี้มันสองเก้าสามโอ้น่ะอ่าสองสามสี่เนี่ยเฮาได้เขียนลงแบบนี้ลองเบิ่งสินะ
ครับผม ครับผมโอ้
ดัดดัดหามันเถอะเว้ยแต่แอกงอในบ่งอในยังดัดเฮ็ดไถนาได้เนาะ
ครับผม ครับผม <laughs> แม่นปูแม่นอ่าเอาครับพี่น้อง
อันนี้เลขรถเนี่ย
โอ้เลขทะเบียนรถ
เพราะ เพราะไปซ่อมเมื่อนั้นก็คันนั้นน่ะคันออกอันมันเจ็ดศูนย์ห้าบ่เราก็บอก
ครับ
เลขรถก็บอกอยู่เด้อรถคันนี้ซื้อในเด้ออย่าเผลอเด้อลุงกูเปลี่ยนเกียร์มันพุ่นเด้อเกียร์มันสำคัญในเด้อว่าซั่นเนาะ
ครับผม
อืม
โอ
มันก็อ้อกสองตัวนี่มัน
ศูนย์เจ็ดนะปู
อ่าบ่
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
โอ้เอาศูนย์ห้า
มันมันออกศูนย์ห้าพร้อมน่ะ
ครับผมศูนย์ห้า
มันก็ออกทั้งล่างทั้งบนอยู่ซั่นอยู่หั่น้น่ะว่า
โอ ทั้งล่างทั้งบนบ่ปู
อ่าทำไมอย่าเผลอเด้อก็บอกหลวงพี่องค์เราเว้าอยู่เดี๋ยวนี้บัดเราเห็นบ่เราว่าชุดนั้นงูขึ้นตัวคันนั้นไม่ออกคันนั้นจังซี่นะ
ครับผม บัดนี้บัดนี้งวดนี้ขั้นนี้เอาไปสอบมันบ่ปู
คันนี้เอาไปซ่อมเมื่อเมื่อขี่มาเมื่อวาน
ครับผมอ่าไม่ได้ตัวได้บัตรให้ปู
นี่จังว่าเขียนเลขเป็นลักษณะให้
ครับผมอ่าปูจะเขียนให้พี่น้องหมายเลขรถขั้นที่เอาไปซ่อมอีก ซึ่งงวดก่อนกับเขาแล้วพี่น้องขั้นที่เอาไปซ่อมกันก่อน
เดี๋ยวรถสามสามเจ็ดเก้าแต่ว่าเฮา
อืมสามเจ็ดเก้า
เฮาเอาเป็นเจ็ดเก้าสามคือมันมาใกล้เคียงกับตัวนี้เนี่ย
ครับผมโอ้ เจ็ดเก้าสามครับ
อืมครับ
อืมอืม
ครับผมนี่แหละครับท่านผู้ชมเอาปู
อ่าเลขผาปลาเนาะเอากระตรงกับตัวพี่ได้ป่ะเนี่ย
อ่าเรียกพระปา ครับผมโอ้ตรงกับตัวข้างบน
อืมตรงบนป่ะว่าตามนี้ก็
อ่าเรียกยอดยอดพระป่า
ยอดเนาะ
ครับ
ห้า แม่นบ่ล่ะ
อ่าเอาไปรถปู
อืม
อ่าเขียนใต้ใต้เรียกยอดผาป่านะปู
สอง
ยอดผาป่าสองพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าพี่น้องท่านผู้ชม อ่าซึ่ง แต่เลขก็เขียนหลายตัวดอกพี่น้องแต่ปูเน้นให้ก็มีศูนย์หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดเท่านั้นนะพี่น้องแต่ส่วนนั้นก็เป็นตัวอ่า ตัวที่จะมาหรือไม่มาให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้ นี่ครับท่านผู้ชม
เอาอันนี้เลขนิมิตตัวปูดิ
อืมเลขนิมิต
อันนั้นเรียกนิมิต
โอ้เลขนิมิต
ปกติเลขนิมิตมันสิเป็นข้องมั่งซี่แม่นบ่
ครับผม
ครับ
บัดนี้เราเขียนตัดลงซื่อมันมาตรงกับตัวนี้บัดนี้เราหาอ่านข้อมูลเนี่ยมันมาเข้ากับตัวนี้
ครับผม
โอ้เจ็ดสอง
อืมแต่ตัวนี้ก็มีบัดนี้เมื่อเราเอาเขาเอาจังซี่ว่า
อืม
เพิ่นค่อยบอกเป็น เทื่อละสามตัวเนาะอัน
ครับผม
เป็นคู่กัน แต่ว่าต้องคิดว่าว่าเลขมันสิสูงกว่านี้บ่เจ็ดแปดเก้าซินี่บัดนี้บ่ได้คิดจริงๆเอาลงเบิ่งลองเบิ่งสินะ
โอ้ครับ
อืม
จับเอาเนาะครับเนาะ
อืม
เอาเลขนิมิตนี่ปู่ฝันว่าจังไดครับนี่
ถ้าวันเขาเว้าแนวกันว่าเจ็ดแปดเก้านี่นะ
โอ้เขาบอกกันมา
อ่าวันนี้พูดว่าอ่าพูดต่อมาอีกสองสามสี่คือบอกเง่าแต่ว่าซั่น
โอ้ คุยกันมาเอาเนาะปู่
อ่าโอ้ย
คุยกันมาผู้หนึ่งบอกว่าสองอ่าบ่ผู้หนึ่งบอกว่าเจ็ดแปดเก้า
อืมอืม
บัดนี้อีกผู้หนึ่งเว้าขึ้นมา สองสามสี่
อืม
ครับผม
เขาได้มาใส่พิกนิกเอานะว่า
ครับผมมาให้พิจารณาเอานะปู่เนาะ
อืม หาข้าเจ้า ให้เฮาใส่ปัญญาเติมบ่ซั่นก็ได้เขียนลงซี่ซั่นเด้
โอ้ครับ
ครับผม แต่แต่ตัวงวดนี้ปู่ก็ ให้ตัวนี้เนาะปู่เนาะ
อืม อืมอืมอืม
อ่า ตัวเน้นก็คือศูนย์ เจ็ดหนึ่งอ่าถ้าเลขสองตัวก็อาจจะเป็นล่างนะพี่น้องนะสองเจ็ดคือตัวเน้นสองเจ็ดกับแปดสองแต่ตัวเน้นตัวนี้
เลขตัวนี้ได้มาจากไสติไปสวดมนต์บันอนาพุนทรัพย์
ครับผม อืม ครับผม
อันสวดมนต์มาไปฮอดเพิ่นทักเฮาเลยไหม
โอ้ทักได้บ่ปู่
เจ้าที่เพิ่นน่ะเจ้าที่เพิ่นทักเลย
ค่ะ
เจ้าที่เพิ่นทักบัดนี้ขั้นทักแล้วต้องมีความหมายแล้วเขาเลยเบิ่งพระมีเจ็ดองค์อยู่หั่นบัดนี้พระพระสงฆ์เพชรรูปบัดนี้
โอ้ ครับผมโอ้
บัดนี้ พระพระรูปมีองค์หนึงอยู่หั่นบัดนี้เอาเฮาก็เลยลักษณะเฮาก็ต้อง เขียนตามนี้ยามมื้อเช้า พระมันมาอีก ครบเป็นเก้าเลยบัดแต่ว่าเก้าบัดบ่บ่บ่ลงไว้ในนี่มันมันบ่ได้ท่านเด็กมันไม่เกี่ยวกับทวีอันเก่าแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
มันยามมื้อเช้าเพิ่นมาอีกสองรูปมาแต่ทางทางอุดรพุ่นว่าพระเถระห้าสิบพรรษาองค์หนึ่ง
อืม อืม
องค์หนึ่งบวชรุ่นเฮาอยู่ดอกว่า
ครับ
มันนี่พระมาสองมันก็มีสองอยู่คือเก่านี่นะ
ครับผมโอ้ ก็ได้ดุลพินิจใช้กันเนาะปู่เนาะ
อืมอืม
เอาละครับ
เพราะว่าในระหว่างเลขสองกับเลขสามเนี่ยหลวงปู่ก็ยังบอกเขาเจ้าฟังเว้าเว้าใส่ไม้อยู่นี่อยู่หั่นพุ่นเด้
ครับผม
เลขสองกับเลขสามจักสิแม่นตัวใดแต่หลวงปู่เน้นสองว่าซั่นว่า เพราะอะไรเพราะว่า เฮาก็ไปฮอดเพิ่นมาทักเลยเฮาจามเข้ามาแล้วเนาะมาจามสองเที่ยเนาะ พระพุทธรูปองค์หนึ่งอยู่หั่นก็แม่นนี่ดอกเฮาก็สิเอาเป็นแปดก็ได้เป็นหยังก็แล้วแต่เฮาปัญญาเฮาจังซี่นะบัดนี้ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาเพิ่มอีกสองเป็นเก้าเนาะ
ครับผม
มันสิเป็นเก้าสองอยู่บ่ซั่นนี่เลขตัวนี้ซั่นนี่ เนี่ยตัวนี้มัน
<laughs> วันแน่เนาะปูอาจจะเป็นเก้าสองแปดสองเนาะปูเนาะขึ้นแต้มลงแต้ม
แต้มหนึงนี่เนี่ย อืมอืมเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับตัวนี้มันก็ผิดแต้มหนึงได้แม่นบ่ล่ะเนี่ย
ครับผม
ครับ
อ่าเลขรถเขาว่ารถอยู่แล้วเด้
ครับผมรถโอ
อืมเลขรถ
อืม้ถ้าพาก็คือกันเก้าสองแต่ว่าหากบ่ทันได้ พิจารณาอยู่นี่อ่าเพราะว่าเลขอย่างนี้มันบ่มีเก้ามีแต่อยู่พี่จังซี่นะ
ครับผม เอากราบนมัสการได้หลายแล้วปูที่ให้แนวทางหรือเป็นสะพานบุญให้
อืม
เอฟ ซี กัน เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งกันต่องวดเนาะปูเนาะ
เพราะว่านาคก็สิมาบวชสองนี่จึงว่าเน้นสองอยู่แล้วเป็น
โอ
อืมครับ
เจ็ด้สองอยู่แล้วที่จริงบ่ซื้อตัวอื่นซ้ำนี่คัน
อ่าสองไม้แห้งเนาะปูของปู
คันผู้มักเล่นนี่เอากล้าได้กล้าเสียทุ่มแม่นตัวเดียวเก้าสองเออนั่น
เก้า
เจ็ดสองตัวเดียวหั่น
โอ้
ครับผมโอ
อืม
เจ็ดสอ้งสองเจ็ดนี่นะครับ
อืม
ตัวเน้นนะพี่น้องเจ็ดสอง
อืม
ตัวนี้
สองเจ็ด
มันจะเป็นเก้าก็พิจารณาเอาพอเจ็ดเก้าก็แท่งกันได้อยู่นะ
ครับผม ครับผมอ๋อเจ็ดกับเก้าแท่นกันเลยนะปู
เพราะว่าเลขอันนี้มันมีเก้าอยู่แล้วเฮาสิทิ่มบ่ได้นะ
ครับผม เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมปูเพิ่นก็ให้มาแล้วพี่น้องคือตัวเน้นอ่าสองเจ็ดเจ็ดสองอ่าเลขสองตัว ถ้าเลขสามตัวก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งพี่น้องเอาห้ามพลาดกัน เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันพี่น้องอ่าพิจารณากันถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านไปเด้อพี่น้องทางช่องได้มาเป็นสะพานบุญและมาเป็นแนวทางให้เท่านั้นพี่น้อง ตอนนี้ก็คือก็ขอให้ท่านผู้ชม อ่าจงสุขีสุขังร่ำรวยสตางค์กันขอให้สตางค์มีชัยกันเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อล้นกระเป๋าเงินไหลกองทองไหลมากกันทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้าสวัสดีครับผม